ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาซ่อมรถนะครับอันนี้ไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเป็นรถครับ G8 นะครับ Accord นะครับ Accord g8 อาการ ล้อเสียงดังครับด้านซ้ายด้านหลังนะครับ ล้อเสียงดัง ลูกปืนนะครับอันนี้ผมถอด ล้อนะครับนี่ถ่ายไว้ให้เพื่อนๆนะครับเวลาจะเปลี่ยนเองนะครับ ดูนะครับฝืด ดังนะครับ ดังแล้วมัน ไม่ลื่นนะครับ ขั้นแรกก็ถอดล้อนะครับถอดล้อออกนะครับ ถอดล้อน็อตกี่ตัว5ตัวนะครับ ถอดล้อออกแล้วก็ ถอดดิสเบรกนะครับดิสเบรกเบอร์17นะครับผม เบอร์17 2ตัวนะครับดิสเบรก ตัวนี้นะครับอันนี้แหวนมัน ดิสเบรก2ตัวนะครับ นี่ครับใส่ขาดิสเบรกครับเบอร์17 2ตัวนะครับ ด้านล่างด้านบนแล้วก็ ดึงปั๊มออกนะครับปั๊มดิสเบรกออก แล้วก็ จานเบรกนะครับต่อไปก็ถอดจานเบรกตัวนี้นะครับ จานเบรกมันจะมีน็อต หัว taper นะครับน็อต ไอ หัวแฉกนะครับ2ตัวนะครับผม มีล็อกตัวนี้นะครับนี่มี2รู2รู ล็อกตัวนี้นะครับเล็กๆนะครับ นี่นะครับ2รู หัว taper ตัวนี้นะครับผมนี่ ถอด2ตัวผมมีถ้ามันถอดยากใช้ไขควงตอกนะครับไขควงตอกก็ไม่ยี่ห้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับนานๆใช้นะครับหัวก็ ทื่อหมดแล้วครับแต่มันก็ออกได้ครับ2ตัวถอดน็อต ล็อกจานนี้2ตัวนะครับผมแล้วก็ เวลาถอดจานออกมันถอดยากครับต้องใช้เบอร์12นะครับน็อตเบอร์12ดันนะครับ มีเกลียวอยู่นะครับ เราก็หมุนเข้านะครับหมุนเข้าไป2ตัวนะครับ หมุนเข้าไปปุ๊บมันจะดันตัวนี้นะครับดันช่วงนี้นะครับเห็นรอยป่ะครับ ดันตัวนี้นะครับ ขันเข้าไป2ตัวมันก็ดันจานเบรกออกมา แล้วก็ได้ประมาณรูปร่างแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้ผมยังไม่ได้เอาออกครับเอาออกเก็บ เป็นน็อตเบอร์12นะครับผม เก็บไว้ไม่ได้ใช้นะครับอันนี้น็อตของผมนะครับเอาไว้ดันจานออกนะครับต่อไปก็น็อตเบอร์17เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ4ตัวนะครับผม4ตัว นี่ผมยังไม่ได้ถอดดุมออกนะครับดุมล้อนะครับ นี่เพิ่งถอดน็อต4ตัวออกนะครับ น็อต ดูนะครับ มีตรงนี้ครับมี4ตัว อันนี้เหลืออีก1ตัวนะครับเดี๋ยวผม หมุนออกนะครับผม หมุนออกผมใช้ไอ้ควง ไอ้ประแจแหวนนะครับประแจแหวนเบอร์17ยี่ห้อก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ17ใช้ค้อนตอกนะครับมันแน่นมากนะครับเพราะปกติจะใช้บล็อกลมนะครับผมไม่มีบล็อกลมนะครับ ก็ใช้ ไป ประเจแหวนนะครับถอดออก นี่ก็หมุนออกนะครับ อีกตัวนี้ครับ เบอร์17นะครับ4ตัวนะครับที่ล็อกดุมล้อนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ดึงดุมล้อออกนะครับ เดี๋ยวดูอะไรใหม่นะครับผมสั่งในแอป Lazada นะครับผมนี่เป็นกล่องของมันที่ส่งมาครับ กล่องของมัน ตัวนี่ครับตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่นี่ลื่นนะครับ หมุนลื่นๆเลยนะครับ ไม่มีเสียงดังนะครับ เวลาขี่นะมันดังหอนเหมือนรถ อยู่ข้างๆนะครับ หอนดังต้องสังเกตดูนะครับ มันดังด้านซ้ายด้านขวาให้คนซ้อน นั่งท้ายฟังนะครับ ถ้าดังปุ๊บเราก็ยกแม่แรงแล้วก็หมุนล้อนะครับหมุนล้อเราก็จะรู้ว่ามันดังนะครับ เนี่ยอันนี้มันฝืดเลยครับนี่ ได้ยินไหมครับนี่ ดังมากครับก็เลยสั่งในแอป ประมาณ 1,500นะครับราคานะครับ รวมส่งนะครับ1,490กว่านะครับ99นะครับ แล้วก็นี่กล่องมันครับผม มีหลายยี่ห้อนะครับบางยี่ห้อก็ 2,000 กว่า อันนี้มัน 1,450 กว่าบาทนะครับรวมส่งก็ประมาณ 1,500นะครับ ค่าส่ง60 กว่าบาท ก็ไม่ยากนะครับ ลองเปลี่ยนดูครับก็ดึงออกมาครับ
เยอะ
นี่ดึงมาแล้วครับผม
ไปเหรอเนี่ย
ตัวนี้ในเซ็นเซอร์ ABS นะครับสีดำๆนะครับ
น้องการไปได้ยาลูกเคย น้องการไปเอวมาได้ยังไปแล้วค่ะไปมาละ น้องการไปมาได้น่ะ ตั้งแต่วันลอยกระทง แล้วบ้ามันยังไม่มีเลยค่ะงานฤดูหนาวอ่ะแล้วงานฤดูหนาวหางดงหรือเปล่า ถึงไหมที่
มีแม่เหล็กด้วยนะครับผม แม่เหล็กจะมีตรงนี้นะครับ ไม่มี แม่เหล็กมีสองด้านนะครับผม
มันไปอยู่ตรงนั้นพระเจ้าลงดูแล้วค่ะตรงนี้กันก่อน
โอเคครับเดี๋ยวถ้าผมใส่เดี๋ยวใส่ จะลองแล้วถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ใส่ล้อเรียบร้อยนะครับผม ใส่น็อต4ตัวนะครับ4ตัวเรียบร้อยนะครับนี่ แล้ว4ตัว เหลือใส่ดิสนะครับ ไม่ยากนะครับใส่ดิส เนาะลื่นๆเลยครับผม ไม่ดังไม่ฝืดนะครับ ลื่นๆเลยครับ ตัวนี้นะครับ ดูนะครับ ฝืดมากนะครับ ฝืดมากเลยเดี๋ยว ไม่ค่อยหมุน แม่เหล็กนี่มันหมุนกับล้อนะครับนี่ ไม่เกี่ยวครับเราใส่ด้านไหนก็ได้นะครับน็อต4รูนะครับ แม่เหล็กนี่จะหมุนกับล้อ เซ็นเซอร์ก็จะจับตรงแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กตัวนี้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ ก็ เป็นการเปลี่ยนดุมล้อ หลังของ Accord g8 นะครับเดี๋ยวเราไปดูไฟว่ามันโชว์หรือเปล่าครับไฟไอ ABS นะครับมันโชว์ ถ้ามันโชว์มันผิดปกตินะครับ เปิด เดี๋ยวก็ดับนะครับดับแล้วครับโอเคนะครับปกตินะครับ สตาร์ทเครื่องดู โอเคเรียบร้อยนะครับไฟไม่โชว์นะครับ ปกตินะครับ แต่ลูกปืนล้อหน้าผมยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนยากครับให้ร้านดีกว่าครับ ล้อหลังก็มีประมาณแค่นี้นะครับใส่จานดิส หมุนแน่นๆนะครับผม ถ้ามีบล็อกลมก็จะ สะดวกนะครับเดี๋ยวผมมี ประแจแหวนนะครับก็ขันให้แน่นๆครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับซ่อมทุกอย่างนะครับที่ซ่อมได้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆลงเลยนะครับสวัสดีครับ